ก็สรุปการทำงานนะครับ ก็การทำงานคงไม่ได้เพียงการปฏิบัติงานอย่างเดียวนะครับ เป้าหมายการทำงานตอนแรกผมบอกไว้ใช่ไหมเรามีเป้าหมายเพื่ออะไร ใช่ไหมครับ ก็คือ มันไม่ถึงความรู้สึกแรงบันดาลใจของผู้คนในองค์กรนะครับ เพราะคนในองค์กรก็คือพลังขับเคลื่อน ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเลื่อนไหลภายใต้วัฒนธรรมองค์กรด้วยความสมัครใจนะครับ ถ้าทุกคนให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ แล้วก็มุ่งสู่เป้าหมายของกองของกรมของกองทัพกองทัพอากาศและกองทัพบกเนี่ยแล้วแต่ท่าน ร่วมมือกันอย่างไม่มีเงื่อนไข นะครับ เราก็ทำงานเพื่ออะไรเพื่อพัฒนางาน งานที่เราอยู่ทำให้มันดีขึ้นนะครับ เพื่อสร้างพลังทวีคูณจากการรวมหมู่ของเราเรามาจากต่างต่างที่ต่างถิ่นกัน หรือต่างฝูงบินกันนะครับ กองบินท่านฝูงบินแนวศูนย์การบินท่านหลายฝูงบิน ก็เอาพลังตัวนี้ทำให้ศูนย์การบินของท่านเข้มแข็งขึ้นไปด้วยความหลากหลายของอากาศยานนะครับ สร้างความสามัคคีที่ดีในหมู่ผู้ปฏิบัติงานด้วยกันนะครับจะสร้างความแตกแยก ให้ความรู้ทั้งในหน่วยและก็นอกหน่วยนะครับ มีอะไรก็แชร์กันนะครับ เพื่อจะดึงศักยภาพการทำงานของคนเรา ของทีมเราทีมเวิร์กนะครับ ออกมาใช้นะครับ แม้แต่คนน้อยก็จะทำได้ดี อันนี้ก็เป็นการมอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะครับ ก็มีอะไรก็โทรหากันได้นะครับนี่คือสภาพของผมผมทำได้ เอฟ เอ็ม ซี ของผมในร้อย นะครับบินได้หมด อันนี้หน่วยบินแยกให้ท่านดูเนี่ยหน่วยบินของผม หน่วยบินของเราเนี่ย เนี่ย ที่จะต้องไม่มีเครื่องใหม่ ตอนนี้ก็ยังใช้กันอยู่ สี่สิบ ปีแล้ว นะครับ หน่วยบินแยกก็จะมีภาคใต้ ภาคใต้นี่ตอนนี้ขอเป็น สี่หนึ่งสอง ไปลงไปดูนะครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอเป็น สี่หนึ่งสอง นะครับ หน่วยบินอื่นก็ยังสนับสนุนอยู่อย่างเงี้ย ยังใช้ได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็มีการตรวจประเมินค่าตลอดนะครับ แล้วก็เข้าไปดูตลอดปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร ลงไปช่วยได้หมดเลยนะครับ เครื่องอะไรบินได้หมด mission กองทัพเรากองทัพอากาศกองทัพบกท่านเหมือนกันเหมือนเรา นะครับ คือความพร้อมในการเตรียมกำลังทางอากาศนะครับกองทัพอากาศเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินของท่านก็ทางบกนะครับ เพื่อความมั่นคงของประเทศตามคำกล่าวที่ว่า เลี้ยงคนพันวันเพื่อใช้งานวันเดียว ที่เลี้ยงคนพันวันก็คือว่าให้ท่านไปศึกษานอกหน่วยให้ท่านศึกษาเรื่องต่างๆ ทั้งต่างประเทศอะไรด้วยทุกอย่าง ให้เบี้ยเลี้ยงนะครับ ให้เงินเดือน สวัสดิการต่างๆได้หมด แต่ใช้งานเราวันเดียววันไหนครับ วันที่เกิดสงครามนะครับ สามารถรบชนะได้ เขาให้เราเป็นพันวันเลี้ยงเราเป็นวันใช้วันเดียว เราสามารถรบชนะแล้วก็ปกป้องผืนแผ่นดินได้เนี่ย วันเดียวคุ้มค่าแล้วครับนะครับ อันนี้คือให้ดูสภาพเครื่อง low cost หมดนะครับ high quality low cost short lead time การซ่อมบำรุงสั้นสุดนะครับทำได้แล้ว อากาศได้แต่ภาคภูมิใจว่า แม้เรามีไม่มากนะครับ หน่วยซ่อมฮอของกองทัพอากาศคือกองซ่อมอากาศยานสองกรมท่าอากาศ พร้อมนะครับ พร้อมช่วยทุกเหล่า นะครับ นี่คือบรรยากาศในโรงเก็บเดี๋ยวนี้ก็จะดีขึ้นกว่าเก่านะครับ ซ่อมบำรุงด้วยใจแจ่มใสด้วยงานรู้รักสามัคคีเทคโนโลยีเป็นเลิศอันนี้แต่งล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาตอนไป present งานที่ ที่กรม ครับสักตีสี่ได้มั้ง ลุกขึ้นมาก็ดูสไลด์หน่อยแล้วก็เลยแต่ง นะครับ เรื่องเยอะทนเข้าไหม ท้ายที่สุดเราทำงานยังไงมันจะไปตอบโจทย์กพลตอนนี้ ก็คือประสิทธิภาพการทำงาน นะครับ ท้ายที่สุดก็คือประสิทธิผล ประสิทธิภาพเนี่ยมันพูดในเรื่องของทรัพยากรถูกไหม ให้ทรัพยากรยังไงแล้วเราใช้ได้คุ้มค่าอันนั้นคือประสิทธิภาพ ส่วนประสิทธิผลเนี่ยเป็นเรื่องของนามธรรม วัดกันในเรื่องของความพึงพอใจของผู้ใช้งาน เราซ่อมบำรุง แล้วหน่วยที่เอาเครื่องเราไป พอใจในผลงาน นะครับไม่เกิดปัญหามีปัญหาตามไปแก้ให้นะครับอันนี้คือความสุดก็คือความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ถ้าเป็นภาคพลเรือนก็คือผู้มารับบริการนะครับจะเห็นว่าอำเภอต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็น one stop service แล้วนะครับจุดเดียวจบ บัตรประชาชนเดี๋ยวนี้ไม่ถึงห้านาทีได้แล้วนะครับเพราะเขาใช้ one stop service ของเราก็ต้องมาปรับใช้กันเหมือนกันนะครับ อันนี้คือประสิทธิภาพและประสิทธิผล ของการทำงานนะครับนี่คือการตอบโจทย์กพลได้ นะครับอันนี้ผมทำมาสี่สี่อันวันนี้เอามาให้ดูอันเดียว นะครับเติมเชื้อเพลิงปลอดภัยต้องใส่ใจกลางสี่จุดอันนี้คือเครื่องพระที่นั่งรถดับเพลิงไอ้รถเติมเชื้อเพลิงผมก็ทำออกมาแล้วก็แจกหน่วยไปนะครับปีแล้วเรื่องนิรภัยการบิน แล้วก็กองบินขอเข้าไปก็ให้หมดนะครับแจกหน่วยบินแยกที่เห็นทั้งหมดตะกี้แจกหมดแล้ว และในเรื่องของการลักเครื่องดีไม่ได้